ในสวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่เบ่งบานและงดงามในยามเช้า มีดอกไม้ดอกหนึ่งที่เล็กมากค่ะ ชื่อว่าดอกบัว ดอกบัวเนี่ยค่ะ ก็จะคอยโดนดอกไม้ข้างๆอ่ะว่าตลอดเลย แล้วก็โดนหัวเราะเยาะตลอดเลย เพราะว่าเป็นดอกบัวที่ตูมแล้วไม่บานสักที คือบานนานมาก ใช้เวลานานมาก และเขาก็โดนดูถูกแบบนี้มาตลอด ในทุกๆวันนะคะ เจ้าดอกบัวเนี้ยถามกลับมาที่ตัวเองว่า ฉันจะมีสีสันที่สวยงามและเบ่งบานเหมือนกับดอกไม้อื่นๆบ้างไหมเนี่ย แล้วสักพักลมก็พัดผ่านมาค่ะ แล้วมากระซิบบอกเจ้าดอกบัวตูมนั้นว่า อย่ายอมแพ้ ต้นไม้ใหญ่ที่เจ้าเห็นในตอนนี้ ก็เคยเป็นต้นกล้าที่เล็กมาก่อน จากนั้นเจ้าดอกบัวตูมมีความคิดเปลี่ยนค่ะ แทนที่เขาจะอิจฉาดอกไม้อื่นๆ แต่กลับไม่ เขากลับมาดูแลตัวเอง สนใจในตัวเอง ดูดซับแสงแดดและน้ำฝนอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ทำมาทุกวันทุกวัน ทำต่อเนื่อง ผ่านไปหลายฤดูกาล จนกระทั่งดอกบัวตูมดอกนั้นก็ค่อยๆเบ่งบาน เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม จนดอกไม้ข้างๆตกใจตกตะลึงว่า เป็นไปได้ยังไง ดอกไม้ที่ฉันเคยดูถูกและหัวเราะเยาะ กลับมาสวยที่สุดในสวนได้ยังไง เนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า ความสำเร็จนั้นไม่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืนค่ะ บางครั้งต้องใช้เวลาในการเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ จากดอกไม้เล็กๆ ก็กลายเป็นดอกไม้ที่สวยงามเบ่งบานในเวลาที่เหมาะสมได้นะคะ ก็เหมือนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในตอนนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ออเดอร์เลย หรือว่าได้ออเดอร์น้อยมาก ก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ ขอแค่ว่าอย่ายอมแพ้เท่านั้นเอง ทำต่อเนื่องค่ะ จากดอกไม้เล็กๆ ก็สามารถเป็นดอกไม้ที่เบ่งบาน สวยงามในเวลาที่เหมาะสมได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ